ตอนแรกก็หมักไว้สามชั่วโมงแล้วใช่ไหมปอตอนนี้ก็คือมันเลยเลยได้เนี่ยมันสี่ชั่วโมงห้าสี่ชั่วโมงแล้ว
อืม
อันนี้น้ำแช่ข้าว หรือน้ำซาวข้าว
อืม
ข้าวเหนียวส่วนมากเขาจะใช้ข้าวเหนียวอีสานนะเขาจะไม่ใช้ข้าวเจ้า
อืม
จากจากข้าวเหนียว ถ้าไม่มีก็ใช้ข้าวเจ้าได้เอาน้ำซาวข้าวที่จะหุงอะเทออกนะ
อืม
น้ำตาล เกลือ ข้าวเหนียวนี่จริงๆแล้วแม่ ก็ปั้นของเรานี่แหละเพราะปลาเราสามตัวแต่ถ้าปลาเยอะก็เพิ่มเอา
อืม
เกลือก็เหมือนกันเดี๋ยวจะบอกวิธีตอนทำกระเทียม
อืม
สับๆหยาบๆนิดนึง ให้มันเห็นหรือจะเอาละเอียดก็ได้แต่แม่ชอบแบบนี้
อืม
แม่ชอบแบบนี้ <laughs> จริงต้องใส่เยอะกว่านี้นะแต่มันหมด
อืม
เราก็ไม่อยากออกไป เพราะว่ามีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น เอาตามสภาพ น้อยไปนะจริงๆมันต้องเยอะกว่านี้นิดนึง
เออ
เท่าเท่านึงเนี่ย
เออ
อืม
ทำไมไม่มีแค่นี้ซื้อแค่นี้
มันหมด
แล้วไม่เอาไปซื้อ
โอ้ยเนาะ บ่ไปเลยยานโควิดเนาะถ้าบ่จำเป็นเนาะมีก็เลยเอาเศษแค่กระเทียมอย่างเดียวแม่บ่ไปเร็ว
เออ
อืม นี่น้ำซาวข้าวนี่น้ำแช่ข้าวนี่
อืม
เอาไว้ แต่ก่อนสมัยโบราณอยู่บ้านยายนี่ ทุกเช้าเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาต้องเอาน้ำตัวนี้ไว้ดิ
อืม
มันใช้ได้หลายอย่างล้างมือล้างผักล้างอะไรเพื่อนใช้นี่แหละ
อืมอืม
ดีบดีใส่ เอามาเอามาหมักไว้ใส่สระผมด้วยนะสมัยเออน้ำขมวก
โมหัวเราอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีวิธีการ มันใส
เออ่
สมุนไพรมันตัวหนึ่งด้วยมันหอม
สมุนไพรตอนนั้นก็คือกัญชา
กลิ่น <laughs> บอกสมุนไพรอะไรนะภาษาอีสานเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแนงแนงแนงมีอย่างสักอย่างหนึ่งเลย
เออ
แนง
ไม่เป็นไรใครรู้เดี๋ยวให้คอมเมนต์มาบอกเราแล้วกันเนาะ
เออภาษากลางภาษาภาคกลางเรียกว่าเร็ว
เออแม่เดี๋ยววันนี้เรามาทำอะไรกันวันนี้เนี่ยมีเครื่องปรุงเยอะเลย
บอกจะทำส้มปลาตะเพียนนี่แหละ
มีอะไรบ้างมีมีเครื่อง
แล้วก็มีตะปลาตะเพียนจากสระบ้านเรานี่ได้นี่
อืม
อืมไม่ไม่เอาเกล็ดออกละ
เออ
ไม่เอาเกล็ดออกแล้วอืม
มีอย่างไรบ้างเนี่ย
มีน้ำน้ำขาวมาหรือน้ำซาวข้าวนี่แหละ
เออ
น้ำตาลเกลือ มีข้าวเหนียวมีกระเทียมที่จริงกระเทียมต้องใส่เยอะกว่านี้ดิ แต่มันหมดขี้เกียจออกไปมัน ไม่จำเป็นไม่อยากออกบ้านไง
เออ
<laughs> ช่วงกักตัว ก็เอาออกเลยเรียบร้อยแล้วก็ เอาเกล็ดออกแล้วนะปอก
อืม
กะพาพาเนี่ยพาให้มันสุดๆสิ
อืม
อืมพา นี่ดิ อืมเอาเหงือกมันออกอืมเอาเหงือกเอาหยังมันออก เอาเอาใส่เอาพุ่งมันหยังมันออกดีดี
อืม
เอาเหงือกตรงนี้ออก
อืม
ออกเพราะว่า ถ้าไม่เอาออกมันจะคาวยังไม่น่ากินนะนี่
อืม
ต้องเอาออกปกติแม่ก็สิ ใส่วิสามันงัด งัดเอาออกอืม มานอีหลี <laughs> มานจริงๆนี่ อืม เอาบ่มีหยังเฮ็ดถ่ายไป
เอาเงินมันออกเข้ามาอะไรเนี่ย
มันคาวตรงเนี้ยมันคาวแล้วมันจะทำให้การหมักมันจะมีกลิ่นไม่นั่น
อืม
มันจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นจังไดล่ะ เน่าๆโอโอคือปลาแดกนะบ้านเฮานะ
อืม
อืมคันว่าเอาออกให้เบิดเอาออก เอาออกสิแหละ ตระกูลเก่า แล้วผ่าผ่าตรงนี้ออกผ่าตรงปากมันอย่างนี้อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็ บางคนเขาก็แงะตรงนี้แต่แม่ไม่ถนัดแม่กลับมาแงะตรงนี้เลย
อืม
อืมคันเพื่อนเฮ็ดขายนี่เพื่อนสิบ่เอาเพื่อนสิบ่เอา คีบมันออกในปออย่างเงี้ยเขาจะไม่เอาออก
ทำไมอ่ะ
มันจะสวยได้เวลามันเป็นมาแล้วเนี่ย
อืม
มันจะเฮ็ดให้สวยงามหลายเถอะไป แต่ว่าบางเทื่อเขาเฮ็ดกินเขาก็ได้ลงเอาออกไปเลยไงความเคยชินของเขาว่าเออ ปลาตะเพียนเนี่ย
อืม
แม่ว่าเฮ็ดหยังก็บ่แซ่บปานเฮ็ดส้มเด้
อืม
ทำอย่างอื่นไม่อร่อยเท่าทำอันนี้ มันก้างเยอะไง ถามว่ามันก้างหมดไหมมันไม่หมด มันก็ยังมีอยู่ นี่แคะเอาสิ
อืม
อืมแล้วก็ เอาออกเอามือดึงออก บ่ใส่ข้าวถุงมือได้ขี้คร้านบ่ถนัด <laughs> มันไม่มันไม่สนัด
ไม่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 เป็นไรเพราะว่าพอดีแหละมันก็จะมีวิตามินจากมือไปด้วยความความนัวของมือก็จะพอดีกัน
<laughs> มันไม่ถนัดไง
เออ ความนัวของมือก็พอดีกันเลยเออ
<laughs> เออถ้ามันถนัดก็จะว่าไปอย่างเนาะพอเนาะ
เออ
มันไม่ถนัด
ใช่สำหรับคนที่กำลังเข้ามาดูคลิปตอนนี้ฝากกดไลค์กดอ่ากดแชร์แล้วก็ subscribe ได้แล้วกันนะเดี๋ยวจะมีคลิปอื่นออกมาทำเรื่อยๆวันนี้เป็นคลิปที่แม่สำหรับแม่ทำเป็นส้มปลาน้อยเอ้ยส้มปลาไม่ส้มปลาน้อย
อืม ส้มปลาตะเพียน
ส้มปลาตะเพียน
<laughs> สิมาน้อยอย่างอยู่นี่ บ่น้อยล่ะครับ
เออ
แล้วละกะบัง
บ้างมาปะนี่แม่
เออบังเอาจากเอาเอาจากยศ
อ่ะมากันไป
อืมก็แล้วแต่บางคนเขาก็มักมักขี่บางคนเขาก็มักห่างแต่แม่นี่
อืม
เอาตามใจแม่ <laughs> แล้วแต่มักแล้วแต่คนมักได้ล่ะ
เออแล้วตะมักเนาะ เออกระบัง เออ
สูตรบ้านเฮาเป็นซี่
เออเอากระบัง
ดิ บังบังบัง
เพิ่งสามตัวได้ป่ะแม่
เฮ็ดทั้งสามตัวตัว
เออ
เฮ็ดสองตัวคือสิบ่เป็นตกตีเพราะเฮาสิเฮ็ดเบิด
อืมอืมอืม
ปลาอยู่สระเฮาเด้นี่ ได้ตั้งว่าสามตัว
เออกล้องอาจจะมัวนิดนึงนะคนที่เข้ามาดูเพราะว่าใช้กล้อง iPad ถ่าย เออครับ
<laughs> มัวซั่วติ
มันมันมัวนิดนึงคุณภาพอาจจะไม่เท่าไหร่
มัวซัวหรือมัวซั่ว
เออแต่ถ้ากล้องตัวใหญ่อาจจะถ้าจะคุณภาพดีกว่านี้
เออ อันนี้แม่แม่เฮ็ดคือเขาสิเฮ็ดขายนี่นะคะแม่บ่ออกจากอย่างนี่
เออ
นี่นี่นี่เป็นแบบนี้เออ
อันนี้ซีคายแล้วกินเอง
กินเอ๊ะโอ้ยขาหามันอย่างสามตัว กินเอง ตอนนี้ก็
อืม
โดนพูดเองหัน มีแต่แม่พ่อไม่ค่อยมีคนกินหรอกทอด
อืม
นานๆแต่มันได้มาแล้วไงเสียดายมัน ปลาที่มันตกได้หลายมือ
เปียงบันนี้ต่อบันนี้
ล้างออกดีๆมันเปิดน้ำค่อยๆอย่าเปิดน้ำแห้งไหลมันสิกระเด็นถึงเจ้าของ
อืม
ล้างครัวใส่มันออกพูดว่าภาษาอีสานว่าหาครัวใส่ <laughs> ครัวออกวันนี้แหละ นี่แหละเขาว่าครัวใส่ครับ
เออ
ครัวออกบ่ให้มันมีอันเลือดมีอย่างติดไว้หั่นนะ
อืมอืม
นี่นี่มาอันนี้สิ อันที่เป็นเหงือกมันก็ล้างออกเพราะว่า มันสิเฮ็ดให้ คาวเวลาเฮาเป็นเป็นปลาส้มละ ล้างอืมล้างออกดีๆพู้นน่ะ อย่าหวังว่า <laughs> อีหยังสิเหลืออยู่ในนี้ เอาเกล็ดเอาหยังออกล้างอืม
อืม
ล้างดีๆสามน้ำพวกนี้เนี่ยบ่ธรรมดาเด้อเนี่ยล้าง คันเราใส่กะละมังหั่นบ่มีบ่มีอั่น น้ำผ่านแม่นเฮาก็ล้าง ใส่กะละมังล้างดีๆ อันนี้เฮามีอั่นก๊อกน้ำไงปอ
อืม
ก็ไม่ต้องนั่นเอาความสะอาดสะอ้านดีๆ เหงือกปากมันนี่เอาออก คือล้างให้น้ำคาวมันออกความหมายนะ อ่าบีบบีบ แล้วก็ เอาใส่ตะแกรงไว้ตัวให้มันสะเด็ดน้ำ อืมเดี๋ยว พามันดาเธออย่าฟ้าวเด้อพามันดาบ่ มื้อนี้พามันดาบ่ วันพระไงแม่บ่ลงสัตว์
อืม
บ่หากิน บ่ฆ่าสัตว์ แต่ว่าสัตว์นี่ได้ได้มาแต่มื้อก่อนวันพระ <laughs> สัตว์พวกนี้ อันนี้มันบ่ได้ซื้ออันนี้อยู่บ้านเราได้แค่นี้แม่ก็เลยว่า ตากก็ตากไปแล้วไงก็เลย เฮ็ดส้มไว้กินดีกว่า ใส่พุงมันเหนียวออกนี่นะคะล้างดีๆเด้นี่ ล้างเบิดแงะออก บ่ได้เฮ็ดง่ายปานใดเดะ ที่จริงซื้อกินก็ได้อยู่เนาะหำเนาะ
ยังอยากไปได้คือว่าซื้อกินเองวะ
เอามันมีของเจ้าของอยู่แล้วเนาะก็ยังว่ามันออกไปยากก็ยังว่าเขากักขัง เข้าใจบ่คะโควิดค่ะ บ่ย้านติ
เอาตัวสุดท้ายแล้ว
แต่ขนาดกระเทียมแม่ยังมีขนาดแม่ยังใส่เท่านั้น
เออ
เพราะว่าบ่จำเป็นแม่ก็สิบ่ออกบ้านคือเขาว่า จำเป็นที่สุดก็ค่อยสิออก มันไม่มีเลือดสิก็เอามือลูบนี่เอาออก คือให้มันเบิดบ่ให้มันมีอีหยังค้าง
อืม
เลือดเลือดเลือดอย่างของมันนี่ ก็ยากอยู่เนาะแต่ว่าเฮ็ดไงได้ล่ะ สบายที่สุดก็ซื้อกินแล้วล่ะครับ แต่ว่ามันบ่มีหยังเฮ็ดเนาะอยู่ซื่อ อยู่เซ็งก็เลยเฮ็ดไปซั่นแหละ อืมกะกะว่ามันสะอาดเลยเบิ่งด้วยสายตาแล้วสะอาดสะอ้านดีเลยเด้เกล็ดเกิดออกเบิดแล้วนี่ อืม พวกนี่ เหงือกมันนี่ เอามันออกเบิดเลยนี่นี่เหงือกเนี่ยพวกมันยังสอดอยู่ตัวนี้ เอามาเบิ่งอีกทีนึงค่ะมันมีก็เอาออก อืม อืมปีบอ่ะนี่ พอมันมันสะเด็ดน้ำได้ที่แล้วเนี่ย
ไอ เออ
นี่มันบ่สะเด็ดได้นี่มันบ่สะเด็ดได้นี่ สะเด็ดสะเด็ดน้ำบ่แม่นสะเด็ดไปเด้สะเด็ดน้ำ <laughs> ไม่ใช่ไปนะสะเด็ด สอสระอะสะเด็ดน้ำ <laughs> น้ำออกสิเบิดหั่นนะน้ำแห้งเล็กน้อยหั่นนะ
อืม อืม
เขาเอิ้นมันสะเด็ดน้ำ อืมคันบ่สะเด็ดน้ำก็บ่มันก็บ่ได้มันสิ อีกละเน่าอีกละ <laughs> เป็นโอโอภาษาอีสานเป็นโอโอ
อืม
กินบ่แซ่บบ่หอมเออปลาสะเด็ดน้ำใช่ไหม
อือฮึ
ปลาสะเด็ดน้ำก็คือปลาน้ำมันหมาดแล้วภาษาบ้านเฮาน่ะ
ขั้นตอนต่อไปคือ เออ
มันไม่มีน้ำหยดหยดลงไปแล้วสะเด็ดน้ำละ
อืม
ปลามันหมาดบ้านอีสานอีสานว่าหมาดดิ อ่าเอาแช่ลงไปใน น้ำซาวข้าวในน้ำแช่ข้าวบ้านเราเนี่ยน้ำเขามาเนี่ย
อืม
ลงไปแช่ไว้ ขั้นตอนเนี้ย อีกประมาณเกือบ ครึ่งชั่วโมงอ่ะเอาครึ่งชั่วโมงก็พอ เพื่อจะให้ปลาเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็
อืม
ปลาจะได้เนื้อปลาจะได้แข็งตัว เวลาเราทำ อันนี้สูตรแม่ แม่ลองมาหลายสูตรแล้วสูตรนี้แหละเด็ดสุด
ก็แสดงว่ารออีกประมาณ
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงแล้วเรามาดูอีก
โอเค งั้นเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเราจะกลับมาใหม่แล้วกัน
เออครึ่งชั่วโมงจะกลับมาดู แช่ไว้ สามสิบนาทีผ่านไป
อ่าฮะ
ประมาณนะประมาณมากกว่านั้นก็ได้ ก็เอาออกมา บีบๆหน่อย ตอนนี้ใส่ถุงมือแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะ
อืม
หมักเกลือไง มันจะได้กลิ่นหอม ดับกลิ่นคาวได้ทำให้เนื้อปลานี่ สวยเป็นสี สวยเวลาทำเป็นปลาส้มออกมาแล้วเนี่ย เนื้อแข็งตัว ทีนี้ จะเริ่มการหมักด้วยเกลือก่อน หมักทิ้งไว้สามชั่วโมงนะเนี่ย
อืม
คือหมักไว้โดนแท้มันเกลือมันเข่าทีเข่าทาง ใส่เกลือลงไป ถ้าแม่จะใส่ก็ประมาณสองช้อนนี่แหละพูนๆช้อนแกงเนี่ย
อืมอืม
หรือใส่มากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ถนัด
มันสองช้อนไปนะ
แล้วแต่ชอบ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรไงเราก็ล้างออกอยู่แล้ว ก็ ทำการขยำขยำขั้นขั้นขั้นขยำเนื้อนะฮะ เกลือเข้ากับเนื้อปลา
อืม
ทาถูไปให้มันทั่วเอาเข้าท้องมันด้วย เหงือกมันด้วย เนี่ยทำแบบนี้ เอามือ มันลงด้วยบีบบีบเนื้อตัวปลาอย่างเงี้ย อืมให้เกลือมันเข้าดีๆแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ยสามชั่วโมง
อืม
ทำแบบนี้สามชั่วโมง ที่จะใส่เกลือมากกว่านี้ก็ได้เพราะว่า
หมายหมายความว่าใส่หมายความว่าเสร็จก็คือแช่
ใช่หมักไว้
ทิ้งบักไว้อีกสามชั่วโมง
หมักหมักไม่ได้แช่หมักอืม
อืม
สามชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะ บางคนเข้าไว้เป็นคืนก็มี
อืม
แต่แม่แม่มัน มันพอละไม่ต้องกลัวมันเค็มนะเนี่ย
อ้าวแล้วเครื่องเครื่องปรุงอื่น แล้วเครื่องปรุงอื่นนะแม่
ก็เรามาหลังจากสามชั่วโมงที่เราหมักแล้วเราก็เอาปลามาล้างอีกครั้งหนึ่ง เพราะเราต้องล้างอันนี้ออกอยู่แล้วไงเกลือออกอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
ไม่ต้องกลัวมันเค็ม ว่าว่าเราล้างปลาออกล้างเกลือออกอยู่แล้ว
อืม เสียงไอ้เปาเรียก
เพราะว่า มันก็ถามพ่อว่าแม่อยู่ไหนอีกเหมือนเดิม
<laughs> เป็นไง
ครับผม เดี๋ยวครับทำถ่ายทำวิดีโออยู่ครับ
ทำกับข้าวอยู่
ทำกับข้าวให้กินอยู่ครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มจัดไม่จัด เพราะว่าท้ายที่สุดเราจะล้างออก ก่อนที่จะไปหมักอีกครั้งหนึ่ง กะว่าเฮา กะว่า ทำได้ที่สุดๆแล้ว ได้ดีๆโอเคแล้วนะทำ คิดว่าโอ้พอละโอเคละ แล้วก็ข่มข่มมันไว้ ปล่อยทิ้งไว้สามชั่วโมงเราก็จะมาหมักอีก ครั้งหนึ่ง ทีนี้จะผสมส่วนผสมอื่นลงไปไงพวกข้าวเหนียวพวก น้ำตาลนิดนึง พวก กระเทียมนี่แหละอ่าจะมีวิธีขั้นตอนอีกต่อไปอีกสามชั่วโมง เจอกัน ตอนแรกก็หมักไว้สามชั่วโมงแล้วใช่ไหมปอ ตอนนี้ก็คือมันเลยเลยได้เนี่ยมันสี่ชั่วโมงห้าสี่ชั่วโมงแล้ว
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าอย่างน้อยเนาะ แสดงว่ายังมากได้เห็นปะ
อืม
ไม่อย่างน้อยไม่น้อยกว่าสามชั่วโมงสนะไม่น้อยกว่า แสดงว่ามากกว่าได้เนาะครับเนาะ
อืม
มันเป็นเนื้อ เนื้อมันเป็น ตอนนี้ก็จะมาล้างออกก่อน ล้างน้ำเกลือนี่นะ ล้างออก ล้างออกสามน้ำ ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นน้ำก็ได้เพราะว่าเรามี ไอ้ตัวนี้ เปิดน้ำ เอากระมังใหม่ให้แม่ เปลี่ยนก่อน เวลา คลุกอีกครั้งหนึ่งนั่น ล้าง ล้างก็เหมือนตอนแรกอะ
จะต้องล้างออกเลย
อืมล้างเกลือมันน้ำเกลือออกมันก็เค็มตอนไม่ล้างหมด เกลือมันเริ่มเข้าเนื้อมันละ
อืม
จริงๆบางทีก็ หมักไว้ทั้งคืนเลยก็มี ล้างออก แต่เราขี้เกียจเอาไว้ทั้งคืนเราไม่ ล้างออก รีบทำ บีบมันสักหน่อย ไส้มัน กะว่าให้มันสะอาดดีๆบีบบีบบีบน้ำออกเด็ด บีบ เอาวางให้มันสะเด็ดน้ำแป๊บนึง อืม อืม ทีนี้รอให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ เดี๋ยวนะ เอาไปช้อน
ต่อไปก็คือ
อืม เอาข้าวเหนียวมาใส่น้ำให้มันแตกเม็ดออกเม็ดใครเม็ดมัน เอามาล้างน้ำเสมอไป
อืม
เอามาล้างน้ำ ข้าวใส่น้ำแล้วแต่ใครถนัด บางคนก็ตักน้ำใส่ถ้วยแล้วก็เอาลงไปแช่ แต่แม่ถนัดที่จะทำแบบนี้ สะดวกดีกว่า
อืม
ก็ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงไป
อ่ะส่วนส่วนผสม
อืม ใส่กระเทียมที่เตรียมส่วนผสมไว้ ทีนี้เกลือ
กระเทียมเกลือ
ใส่เกลือลงไปอีกนั่นน่ะ
อืม
เอาสักมันครึ่งช้อนเนี่ย
อืม
เพราะปลาเราแค่สามตัว ก็เอาน้ำตาลอีกนิดนึง ไม่ต้องเยอะ ประมาณเนี่ยแล้วแต่ชอบ แค่นี้แหละ ขยำ คลุกเคล้า ภาษาบ้านเฮาว่าซาวให้มันเข้ากัน ดีๆ คั่นให้มันดีๆ อืม อืม คั่นเลยพี่ป้า
อืม
คลุกเคล้าซาว คั่นให้มันเข้ากัน บีบบีบคั้นคั้น อืม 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 เดี๋ยวรออันนี้สะเด็ดน้ำเนาะ อืม ทีนี้เมื่อมันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็
แล้วก็ยังไงต่อ
อืม เอาปลามาวางบนนี้
อ่ะเอาปลามา
อ่ะนี่ก็ได้ นี่ก็ได้ เอา เอากระมังเดิมนี่ก็ได้ กระมังแดงๆนี่ก็ได้
อ่ะ
ก็เอามาขยำเสร็จกับนี้
อืมผสมผสมที่ทำเอาไว้
อืม อ่า ที่ไว้แล้วก็เอาส่วนผสมนี้ยัดยัดเข้า
เออ
ตรงในท้องมันบ้าง
อืม
ใต้เหงือกมันบ้าง เนี่ย
อืม
ขยำขยำไว้ นี่ นี่ก็ได้โอเคแล้วอืม
ครับพอได้แล้วก็เอาใส่
มันได้ที่แล้วก็วางลง วางลงตรงที่เราจะใช้เก็บ
อ๋อ
ข่มๆมันลงนิดนึง แล้วก็เอาตัวใหม่มาทำเหมือนเดิม
อืม
เหมือนกัน
ตัวที่สอง
อืม ใส่เยอะๆเข้าไป ยัดเข้าไป ว่างเหมือนกัน คมลง ตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ แล้วแต่คนถนัด บางคนเขาก็ครั้งเดียวแต่เราทำทีละตัว มันจะได้ ปลาเขาหน่อยไงเขาก็เลยให้เทละตัว
อื
<laughs> ถ้าคนเขาทำขายก็ทำครั้งเดียว
ม
เป็นสามสี่กิโล ก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละทั้งวัน อันนี้ก็แค่กิน นี่ก็วางเรียงกันอย่างนี้ บางคนก็ใส่ถุงพลาสติกไงแล้วก็มัดปากไว้แต่เราไม่เราทำแบบนี้ไอ้ที่เหลือ ส่วนผสมที่เหลือหรือข้าวที่เหลือเนี่ยแนวเหลือ
อืม
ก็เอาใส่ลงไป จับ เอามือข่มข่มข่มลงแบบนี้ ให้มันแน่นๆแล้วเอาไว้นี่แหละสามสี่วัน
อืม
สักวันสองวันก็มาดูแล้วก็กลับด้านมัน
ทำไมต้องกลับด้านด้วยเหรอแม่
ให้ ส่วนผสมน้ำอะไรที่มันออกมาเนี่ยท่วมตัวปลาเอาไว้
อ๋อ
ไม่ให้มัน ด้าน
อืม
ไม่ให้มันด้านด้านมันสิบงาม
อันนี้คือ
เอาฝาปิด
ส้มปลาตะเพียนไม่ใช่ซูชิ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ส้มปลาตะเพียน
<laughs> ไม่ใช่ซูชินะ <laughs> มีข้าวเหนียว
ชูชีน้ำจืดไว้
เออซูชิน้ำจืด
ชูชีน้ำจืด
เออแล้วก็เอาอันนี้ปิดไว้เป็นอัน
เออ เสร็จพิธี
เสร็จพิธีเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นพิธี
เออ
อีกสัก สามสี่วันก็มาดู กลิ่นมันโชยมามันหอมก็
กินได้
กินได้เอามาทอดเธอกินไหม
เอามาทอด
โอ้เขากินดิบเด้
เออ
เดี๋ยวนี้เขาไม่กินดิบแล้ว
โอเคยังไงก็ฝากทุกคนอย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันนะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาทำอาหารอีกให้ ดูอีกกันนะวันว่าคลิปหน้าจะเป็นอาหารอะไร
แต่ถ้าถ้าโควิดมันหายแล้วไม่มีเวลา
<laughs> ช่วงนี้ช่วงกักตัวถ้าโควิดหายอาจจะหายหายไปเหมือนกัน
หายไปกับโควิด
เออโอเค